ทีนี้มาคุยอาจารย์เอครับคงให้ ช่วยวิเคราะห์เจาะ SCB ทางด้านปัจจัยพื้นฐาน ไล่เลียงจากงบก่อนเลยครับอาจารย์เอตอนแรกอ่ะงบ SCB ออกมานึกว่าไม่มีอะไร ที่เขาดูกำไรน้อยกว่าเพื่อนน่ะก็เพราะเห็นมีตั้งสำรองพิเศษ 1,500 ล้านก็เอาบวกกลับมาสิ บวกกลับมาก็ไม่ค่อยแตกต่างจากเพื่อนเท่าไหร่ คำถามคือว่างบไตรมาส 3 ของ SCB เนี่ยมันไม่ดีจริงๆหรือเปล่าหรือไม่ดีเพราะว่าไปกันสำรองพิเศษ 1,500 ล้านก็เลยดูไม่ดีครับอาจารย์เอ๋
การสำรองพิเศษก็ส่วนหนึ่ง แต่ว่าถ้าดูในเชิงราย item เนี่ย ก็จะพบว่าที่ยังไม่ดีและแย่กว่าคาดอาจจะเป็นเรื่องของค่าธรรมเนียม ซึ่งค่าธรรมเนียมเนี่ยปรับลดลงทั้ง year on year Q on Q ซึ่งเขาให้เหตุผลว่าหนึ่งมันมาจากธุรกิจ wealth management ก็คือธุรกิจเกี่ยวข้องกับการลงทุนนั่นแหละ ใช่ไหมครับการลงทุนก็คือพวก โบรกเกอร์นะครับ InnovestX หรือแม้แต่ตัว ธุรกิจด้านบลจ.ซึ่งมันเรียกว่าแย่ไปตามตัวตลาดทุนที่ ทรุดหนักในแง่ของดัชนีอันนี้คือไม่ดีสองก็คือธุรกิจ Bancassurance หรือว่าการขายประกันซึ่งบังเอิญมันครบเรียกว่า กระทบจากเรื่องของ FWD ที่หมดสัญญากันพอดีก็เลยเป็น2สาเหตุที่ทำให้ค่าธรรมเนียมเนี่ยต้องยอมรับว่าไม่ดีนะครับอีกอันหนึ่งก็คือว่า ค่าใช้จ่ายจากการดำเนินงานสูงขึ้น คำถามคือทำไม คือตัวแบงก์เองเนี่ยไม่ได้มีอะไร แต่ว่าตัวที่น่าจะมีผลก็คือตัวที่กำลังโหมการทำการตลาดเช่น CardX คำถามคือทำไมเพราะว่า CardX มีธงที่จะ IPO ปี 2025 ใช่ไหมครับอันนั้นเองก็อาจจะทำให้ต้องมีการตลาดถ้าใครดูทีวีจะมีอยู่ CardX ที่โฆษณาสินค้า อีกอันนี้ก็คือการเปิดสาขาใคร AutoX ทำไมต้องเปิดสาขาเพราะ AutoX เนี่ยทำจำนำทะเบียน เงินชัยโยและวิธีการที่จะเจาะฐานลูกค้ากลุ่มรายย่อยต้องเข้าไปมีเรียกว่ามี outlet คล้ายๆกับพวก MTC สวัสดิ์แต่คราวนี้พอเริ่มทำมันเลยปูพรมเปิดอย่างหนักในแง่ของการเปิดสาขาก็อาจจะทำให้ตัว OPEX ของ SCBX เนี่ยไตรมาสนี้สูงขึ้น ก็เลยไปกดให้ฝั่งรายได้ก็อาจจะยังโตประมาณนึงจากตัว margin จากสินเชื่อ แต่ว่าค่าธรรมเนียมกับในแง่ของการเปิดสาขาที่เยอะกระทบแล้วมาบวกด้วยสำรองที่อัดเข้าไปสำรองพิเศษ ถ้าถามว่าไม่ดีไหมคือมันอาจจะไม่ดีจริงๆคือค่าธรรมเนียม อันนี้ยอมรับแต่ว่าการเปิดสาขาเนี่ยมันเป็นการทำเพื่อที่จะไปสร้างรายได้ในอนาคตที่เกิดขึ้นนะครับรวมๆแล้วก็คำตอบก็คือ มันก็มีส่วนที่ไม่ดีก็คือค่าธรรมเนียมแล้วก็มี top up ด้วยสำรองงบเลยออกมาถึง 9,700 ล้านบาทแล้วก็ติดลบทั้ง year on year และ Q on Q แล้วก็ต่ำกว่าที่เราคาดแล้วก็ตลาดคาดประมาณสัก 7-8% ก็เลยเป็นผลที่ทำให้ราคาหุ้นเนี่ยเรียกว่าเซไปเลยนะครับแล้วก็
ครับ
การประชุมนักวิเคราะห์เองก็ได้มุมที่ชัดเจนในมุมที่ว่าถ้าไม่ใช่ธุรกิจ Gen 2อ่ะ Gen 2 ในที่นี้หมายถึงพวก Card X Auto X เนี่ยโอเค ไม่ได้ต่างจากเพื่อนเท่าไหร่แต่ว่าตัว Gen 2 ที่มันมาแยกคือตัว Card X ซึ่งมีประเด็นเรื่อง personal loan ที่อาจจะที่ผ่านมาอาจจะปล่อยสินเชื่อแล้วมันเจอปัญหาก็คือลูกหนี้บางส่วนอาจจะเริ่มมีประเด็นขึ้นมาและก็มีการประเมินว่าปีหน้าจะเป็นปีที่ แบงก์ชาติบอกว่าคุณจะต้องจ่าย minimum payment ของบัตรเครดิตเนี่ยใครเป็นลูกหนี้บัตรเครดิตมันจะมี minimum payment ใช่ไหมครับจะสิ้นสุดจ่าย 5% ในปีนี้ และมกราคมปีหน้าเนี่ยคุณต้องจ่าย 8% แล้ว ตรงนี้เองเนี่ยมีการคำนวณว่าอาจจะมีลูกหนี้ ประมาณสัก 15,000 ถึง 20,000 ล้านที่อาจจะมีโอกาสมีปัญหาไม่ใช่มีทีเดียวนะอยู่เข้าข่ายอาจจะมีปัญหาว่ามีปัญหาในการชำระคืนหนี้ตรงนั้นเองก็อาจจะทำให้เป็นอะไรที่เทาๆที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยทำให้เป็นประเด็นว่าเวลาเข้าประชุมนั้นคนก็อาจจะไม่ชัดเจนมากนักในแง่ของตัว ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ คุณภาพสินเชื่อที่เกิดขึ้นก็เลยทำให้ราคาหุ้น ไม่ดีแล้วก็การประชุมเองผมก็มีความรู้สึกว่าก็ออกเชิง neutral นะ neutral แต่อาจจะเอียงไปทาง
กลางๆ
slightly negative ตรงที่ว่ามันยังไม่ชัดเจนว่าจากนี้ไปเนี่ยปีหน้าเนี่ยการตั้งสำรองของเขาเป็นยังไงแต่ตรงกันข้ามกับ KBank เดี๋ยวค่อยไปคุย KBank ว่าทำไม KBank รอบนี้ถึงมาแล้วนักลงทุนถึงบอกว่าเออโอเคแล้วชัดเจนแล้วแต่ SCB ยังไม่เคลียร์เรื่องสำรองหนี้ไตรมาส
อืม ครับ
4ยังไม่เคลียร์แล้วปีหน้าเป็นยังไงก็เลยทำให้คนบางคนอาจจะมองว่าถ้าไม่เคลียร์ก็ถอยออกมาก่อนเท่านั้นเอง
นะเพราะฉะนั้นนะ Analyst Meeting หลังงบออกเนี่ยไม่ช่วย คุณเอ๋บอกฟังแล้วเนี่ยเป็นกลางๆและออกไปกลางๆเชิงลบด้วยซ้ำไป
ไม่ได้ช่วย เชิงลบนิดหนึ่งครับ
ทิศทางปีหน้าไม่ชัดการตั้งสำรองไตรมาสต่อไปก็ยังไม่ค่อยเคลียร์ด้วย ในส่วนหนึ่ง ย้อนกลับไปที่คำถามหลักก็คือตกลงเนี่ยงบไตรมาส 3 SCB เนี่ย แม้ นะถ้าจะบวกเอาสำรองพิเศษ 1,500 ล้านบวกกลับมาเนี่ย ถ้าดูองค์ประกอบต่างๆในงบเนี่ยก็ไม่ดีจริงๆใช่ไหมคุณเอ๋
ค่าธรรมเนียมเป็นอะไรที่ผมเชื่อว่า แย่นะครับแย่อย่างที่บอกแต่ว่า OPEX เนี่ยผมเข้าใจได้ว่ามันเป็นเพราะว่าเขากำลังที่จะเปิดสาขาเพื่อไปโตซึ่งมันเหมือนกับพอเขาเข้าตลาดในหมายว่าตัวเงินชัยโยหรือ
อืม
AutoX เนี่ยเขาเข้าตลาดช้ากว่าผู้เล่นที่เป็น non bank มันเลยต้องปูพรมเปิดสาขาตรงนั้นเองก็เลยทำให้ตัวค่าใช้จ่ายรวมถึงการที่เขาไปบู๊การโฆษณา CardX เนี่ยถ้าใครดูโฆษณาทางทีวีเนี่ยผมว่าจะเป็นเจ้าเดียวแล้วมั้ง ที่มีการโฆษณาทีวีซึ่งค่าใช้จ่ายตรงนี้ก็สูงอยู่ก็อาจจะเป็น
อืม
จุดที่ทำให้ค่าใช้จ่ายเชิงการตลาด และการเปิดสาขาสูงจนกดดันให้ OPEX เนี่ยเพิ่มขึ้นที่เหลือไม่ได้มีอะไรครับที
อื่ม
เป็นพิเศษอะไรครับ
ครับ คุณภาพสินทรัพย์ครับมีบางโบรกเนี่ยบอกให้จับตาดูคุณภาพสินทรัพย์ของ SCB นะแล้วก็ให้ดูด้วยว่า NPL เนี่ยมันอาจจะขยับเพิ่มสูงขึ้นกว่าเพื่อนหรือเปล่าประเด็นเนี้ย คุณภาพสินทรัพย์แล้วก็ NPL ที่ดูเหมือนว่าจะขยับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเนี่ย ให้น้ำหนักแค่ไหนกับประเด็นนี้ครับจารย์เอ๋ครับ
ถ้าดู ในแง่ของการรายงานตัว NPL เนี่ยก็เพิ่มขึ้นประมาณสักเกือบ 3% ก็ไม่ได้เยอะนะแต่ว่าการเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่มาจากการเรียกว่าตัดจำหน่ายหนี้เสียไป
อืม ครับ
นะครับประมาณสัก 7,300 ล้านซึ่งพอๆกับไตรมาสก่อนหน้าแล้วก็ขายออกไป 4,000 กว่าล้าน ฉะนั้นก็แสดงว่ามันก็มีส่วนหนึ่งซึ่งยังอยู่ในช่วงของการจัดการซึ่งเขาอธิบายไปแล้วซึ่งผมเข้าใจว่ารวมๆแหละรวมๆกันแต่ว่าอาจจะไปมีส่วนที่เป็นพวก unsecured loan หมายความว่าก็คือ Class X นั่นแหละ Class X นั่นแหละที่อาจจะมีแต่ว่าโดยภาพรวมมันก็ผสมกันหลายหลายหลายกลุ่มแต่ก็จะพบว่า ยังมีเห็นตัว NPL เนี่ยเพิ่มขึ้นบ้างแต่ด้วยการขายออกไปแล้วก็การ write off NPL ratio ก็ 3.3 ถ้าดูในเชิง ratio ก็ไม่ได้มีอะไรก็ถือว่าเรียกว่าต่ำกว่าสิ้นปีที่แล้วด้วยซ้ำสิ้นปีที่แล้วว่า
อืม
3.34 ใช่ไหมครับสำรองตอนนี้เสีย 167 สิ้นปีที่แล้ว 160ฉะนั้นถ้าดูตรงนี้ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะแล้วก็
อืม
stage 2ก็คือ ตัวหนี้ ที่มีความเสี่ยงสูงเป็นพิเศษคือยังไม่เป็น NPL แต่ว่าเกือบจะเป็นปรากฏว่าลดลงเยอะมาก ลดลงประมาณสัก 12% นะครับก็แสดงว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเขามีการจัดชั้นหนี้คนเนี้ยถูกปรับลงมาแล้วพอถูกปรับลงคือเช่นปีที่แล้วเนี่ยมีประมาณสักประมาณ 190,000 ล้าน ที่เป็นชั้น2แต่ไตรมาสที่3เนี่ยเหลือแค่ 170,000
อืม
แล้วก็เข้าใจว่าส่วนนี้อาจจะตกชั้นไปเป็น NPL และ NPL ส่วนหนึ่งก็ถูกเอาไปขายหรือว่า write off ฉะนั้นเนี่ยถ้าอ่านตรงนี้ผมคิดว่าต่อไปตัว NPL น่าจะคุมอยู่ประมาณนี้ 3.3 บวกลบที่เกิดขึ้น นะครับด้วยกระบวนการเพียงแต่ว่าในการประชุมมันก็ยังมีความเรียกว่า monitor ในส่วนของลูกหนี้ส่วนที่เป็น unsecured loan และที่ผมเกริ่นไปก่อนหน้านี้ที่ปีหน้าเนี่ยแบงก์ชาติบอกว่าคุณต้องจ่าย minimum payment ของ credit card เพิ่มขึ้นซึ่งก้อน
อืม
15,000 ล้านหรือ 20,000 ล้านเนี่ยถามว่าทั้งหมดมีปัญหาไหมคงไม่ใช่แต่ว่ามันจะอาจจะเป็น มันถ้าเกิดปรับตัวไม่ได้อาจจะมีปัญหาที่เกิดขึ้นแต่เขาก็บอกว่าส่วนนี้เราก็มีการตั้งสำรองในระดับที่เผื่อเอาไว้แล้วซึ่งรวมถึง 1,500 ล้านที่เกิดขึ้นได้ตรงนั้นเองส่วนหนึ่งนักวิเคราะห์อาจจะบอกว่าตรงนี้ผมเข้าใจว่ามันคือ message ที่เขาบอกว่ามันไม่เคลียร์ เพราะต้นปีหน้าอาจจะมีปัญหาก็ได้ก็อาจจะเป็นประเด็นที่ทุกคนก็ยัง question ในส่วนของคุณภาพหนี้ของตัว SCB อยู่แต่ว่าที่ออกมาก็อาจจะมองได้ว่ามันก็อาจจะเป็นกลางกลางกลางลบ นะครับในแง่ของคุณภาพสินเชื่อครับ
ครับ ครับจารย์เอครับเรื่องของบางแบงค์ที่ประกาศงบออกมาไตรมาส 3เนี่ยขาดทุนลดยึดมาแล้วขายแล้วปรากฏว่าขาดทุนเนี่ยเป็นพันล้านเลยนะ กลับมาดูที่ SCB ซึ่งโครงสร้างยานแม่เขาอ่ะก็มี Auto X ด้วย คำถามคือ Auto X ของ SCB เนี่ย ทางอาจารย์เอมองแล้วเนี่ยเป็นห่วงไหมว่าอาจจะมีขาดทุนจากการขายรถที่ยึดกลับมาเนี่ยเหมือนกับเพื่อนเขาบ้างหรือเปล่าเนี่ย ให้น้ำหนักไหมครับ
Auto X มันเป็นจำนำทะเบียน ก็จะเป็น
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันคือจำนำทะเบียนถามว่าถ้ารถที่ออกมาในตลาดเยอะๆมันจะมีผลยังไงมันก็จะมีผลต่อราคารถอาจจะตกลง ทีนี้ถ้าราคารถตกลงมันก็อยู่ที่ว่าเวลาเขาไปปล่อยสินเชื่อให้กับจำนำทะเบียนเนี่ยเขาตีมูลค่าสูงมากน้อยแค่ไหน ถ้าเขาตีมูลค่าสูงแล้วราคามันตกลงเพราะว่าปริมาณรถที่ออกมามันเยอะกับอุปสงค์ ตรงนั้นเองอาจจะมีผลต้องตั้งสำรอง เพราะว่าอาจจะมีความเสี่ยงจากการด้อยค่าของหลักประกัน อันนี้ต้องมาอยู่ว่าหลักประกันที่เขาตีมูลค่าน่ะตีสูงไปไหมถ้าตีไม่ได้สูงมากก็ไม่กระทบมากแต่ว่ามันก็อาจจะยังมีโอกาสได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าคุณภาพสินเชื่อที่ทางผู้บริหารมอง Auto X เนี่ยไม่ได้เป็นอะไรที่อยู่ในระดับที่แย่เอางี้แล้วกันยังไม่ถึงอยู่ในที่แย่ก็ได้แต่ระยะยาวเราไม่รู้ไงว่าเป็นยังไงแต่ว่าณตรงนี้คนที่ต้องมอนิเตอร์เป็นพิเศษสำหรับตัว SCB ก็ไปอยู่สินเชื่อที่ unsecured loan ก็คือพวก personal loan หรือแม้แต่ credit card มากกว่านะครับ
ก็คือ Class X น่าเป็น ห่วงมากกว่า Auto X นะครับ
Card X นั่นแหละ ใช่ณปัจจุบันครับ
ครับ หลักทรัพย์พายยังคงแนะนำซื้อหรือปรับลงมาแค่ถือ SCBX ครับ
ปรับมูลค่าพื้นฐานลงนะครับปีหน้านะครับเหลือ118นะครับ แต่ว่าแนะนำซื้อเนี่ยคือเรามองว่าหนึ่งก็คือ เรามองว่า ปีหน้า118บาทก็ยังมีโอกาสเป็นไปได้ ด้วยเอาลุกของกำไรที่คาดว่าจะโต 7% ปีนี้และ 11% ในปีหน้าแต่ก็มองว่า ไม่ใช่ว่าต้องเข้าไปทันทีเพราะว่าไตรมาส 4เนี่ยมันยังอาจจะเห็นกำไรลดลงเป็นช่วงบอททอมของปี แล้วก็ไปฟื้นตัวไตรมาส 1ฉะนั้นเนี่ยที่เรายังคงแนะนำซื้อเรามองว่าราคาหุ้นมันปรับลงมาเยอะแล้วแล้วเรามองว่าปีหน้าเนี่ยกำไรมันยังมีโอกาสเป็นบวกสัก 10-11% แล้วก็ dividend yield ประมาณสัก 6% อันนั้นคือมุมมองที่มองต่อ SCB คือต้องถือระดับกลางถึงยาวมากกว่าสั้นๆเนี่ยไม่ได้เชียร์แต่ว่ากลางถึงยาวปีหน้าคิดว่า118 บาทเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้แพงเกินไปที่จะทำได้สำหรับตัว
ครับ
SCB เพียงว่าสั้นๆก็ต้องยอมรับว่าพองบมันออกมา disappoint อ่ะก็ต้องยอมรับว่านักลงทุนบางส่วนก็ต้องขายออกมานะครับ
ครับอาจารย์เอครับ อาจารย์เอยังแนะนำซื้อ SCB เหมือนเดิมแต่ผมจำได้อะครั้งที่แล้วถามราคาเป้าหมาย SCB อาจารย์เอเคยให้ไว้สูงกว่านี้ไม่ใช่เหรอครับเนี่ย
ครับจริงๆจริงๆตอนนั้นเนี่ย มันอยู่ที่138นะครับแต่ว่าพอปรับกำไรลงมาในปีนี้ถึงปี23
ครับ
25เนี่ยมันก็สะท้อนตัวความสามารถการทำกำไรของ SCB ที่ต่ำกว่าที่คาดแล้วก็คือหลักๆเนี่ยก็เป็นเรื่องของตัวสำรองก็คือcredit
อืม
cost ที่สูงขึ้นจากธุรกิจที่ได้เกิดไปนะครับก็เลยปรับลงมาเพื่อสะท้อนความสามารถการทำกำไรที่ต่ำลง
ครับ
นะครับแต่ว่ามีอย่างนี้ฮะ SCB เองในระหว่างประชุมเขาก็บอกว่าถ้าสถานการณ์มันดีขึ้น กว่าที่คาดการเอาไว้ อาจจะมีการ reverse สำรองมาเป็นรายได้
1,500 ล้าน อันนั้นใช่ไหม
ก็อาจจะ ใช่นะครับคือเขามีสำรองหนี้ที่เป็นสำรองหนี้overlay ก็คือ extra provision ละกันพูดง่ายๆประมาณสัก
ครับ
15-20% ของ total สำรองรวม ที่เขา
อืม
ทำมาตั้งแต่ก่อนที่เขาทำมาตั้งแต่ต้นๆเลยนะ
ครับ
ถ้าสถานการณ์โดยรวมมันไม่แย่ ก็อาจจะมีการ release สำรองออกมา ก็ได้ ฉะนั้นตรงนี้เองมันก็อาจจะมองได้เชิงบวกแต่ว่าเราก็ไม่ได้มองตรงนั้นอ่ะเพราะว่ามันคาดเดายากครับในแง่ของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ถ้าเป็นจริงมันก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้แต่ก็คงจะเป็นปีหน้าหรือปีถัดไปมากกว่าที่เกิดขึ้นสำหรับตัวเราเลยไม่ได้มองตรงนั้นที่เกิดขึ้นแต่ว่าก็มองว่ามันมีความท้าทายโดยเฉพาะยิ่งในธุรกิจที่เขาพยายามเร่งโตและมันอาจจะไปเจอปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจกับโควิดที่มันอาจจะไม่ทำให้เกิดฟื้นแล้วก็มีสำรองที่สูงกว่าที่เคยให้ไกด์แดนกับทางนักวิเคราะห์เอาไว้นะครับก็เลยมีการปรับลดเพื่อสะท้อนมุมมองที่กำไรปรับตัวขึ้น
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
น้อยลงครับ
ครับสรุปก็คือยังแนะนำซื้อ SCBX เหมือนเดิมแต่ลดราคาเป้าหมายลงมาจาก138บาทลงมาเหลือ118บาทณสิ้นปีหน้าถูกต้องไหมครับอาจารย์เอ
ใช่ครับ
นะฮะ เอาละครับคุณผู้ชมครับขออนุญาต นี่คือหนังสือ2เล่มล่าสุด ใหม่ล่าสุดจากสำนักพิมพ์ Think Beyond ครับเล่มซ้าย คัดสรรหุ้นจากงบการเงิน ส่วนเล่มขวาครับ อันเนี้ยน่าอ่านทั้ง2เล่มเนี่ย มันเป็นแนวพื้นฐานที่เราต้องรู้ครับเล่มขวาคือ Super Stock คนเขียนคือเคนฟิชเชอร์ครับ ผลงานใหม่ล่าสุด กลิ่นหนังสือยังหอมอยู่เลย จากทางสำนักพิมพ์ Think Beyond ครับเพียงท่านเลือกสมัคร Money Plus ออนไลน์หลักสูตรที่1ถึง14แค่เพียงหลักสูตรเดียว ใน14หลักสูตรเนี่ยของเราอ่ะ ชมผ่านทาง Facebook กลุ่มปิดเนี่ย ท่านเลือกแค่เพียงหลักสูตรเดียวในราคาพิเศษท่านจะได้รับหนังสือทั้ง2เล่มนี้ไปเลยไม่ต้องลุ้น ไม่ต้องชิงโชคสมัคร Money Plus ออนไลน์ หลักสูตรที่1ถึง14แค่เพียงหลักสูตรเดียว ในราคาพิเศษ ได้หนังสือ2เล่ม พร้อมส่งเลยสนใจสแกน QR Code หน้าจอนะครับ หรือ Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัว นะสนใจก็เชิญได้เลยครับ